มิติใหม่ก็อัดคลิปไอ้เหี้ย
เออรีบ
สอน
ไม่ต้องไม่
เออรีบคนเรา
คนคน
เว้ยไอ้เหี้ย
เข้ามา
มิติใหม่ก็อัด
ใครเข้าไม่ทันเป็นเกย์
เฮ้ย
ใครเข้าสุดท้ายเป็นเกย์เลย
เอาลูกเอาเคนโดไม่เข้า
เอา
แล้วเราก็คนสุดท้ายดิ
มันเปิดกรอบคอแล้วแม่งกลายเป็นซันลิฮิวไปแล้ว
เอา
เออไม่ว่างกลายเป็นซันลิฮิวไปแล้ว
เงิน ไอ้
คนหนึ่งอ่ะ
มายังไง
แล้วเนี่ย
กูว่าแม่งมาละคน
ว่า
เฮ้ยกูมาเสียอะไรวะกูมาเสียอะไรวะ
เฮ้ย
กูมาสีอะไรอ่ะ
เฮ้ยกูไม่เห็นชื่อ
มาสีอะไรอ่ะ
กูไม่เห็นชื่อ
มาตอนไหนอ่ะ
ไอหยิบทอง
ไม่เดี๋ยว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 
หยิบทอง
ใครวะไอ้เหี้ย
ยิ้มยังไงยิ้มยังไงยิ้มยังไงกัน
หยิบทอง
ยิ้มยังกัน
ไอ้เนี่ย
ใครวะไอ้เหี้ยใครอ่ะ
กูยืนตรงนี้กูกระโดดอยู่กูกระโดดอยู่กูกระโดดอยู่
วิ่งเนี่ย โอเคโอเค
ว่าสีเทาธันวา
อ่ะกูกระโดดอยู่กูกระโดดอยู่เหมือนกัน
ตามติดไว้ไว้
กูก็กระโดดอยู่
ไว้นะ
เข้มธันวา
นะเขาเป็นเว้ย
ไอ
ไอ้เสียงเบส
อ๋อออกัสตัวนี้ปะออกัสตัวนี้ปะ
เอ อ
อ๋อนี่กูเอง
กู
เฮ้ยนั่นเราเอากัน
นี่กูเอง
คนนี้กูคนนี้กูคนนี้
ดิ
เดียวกันอีกสองคนนี้สีเดียวกันนะ
ช่างหัวแม่มันเดินไปเถอะปาเดินเลย
เฮ้ยเอากันดิ
เฮ้ยฟังกูฟังกูฟังกู ลา Just wait, just law. I just fucking I can see the raw.
โอ้
เฮ้ย
เรา
มั่วมาก
สเปนเดตก่อนนะ สเปนเดตก่อนนะ ดูใครมึง
มั่วเลยเฮียพวกกู
กันดี
กูมึงเห็นปะยามาถือปืนอ่ะเหี้ยกูแม่ง steel ball run <laughs> steel ball run ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยใจโล
มันเอา
ใจโล
กูหวังอย่างเดียวคือแม่งมันจะปรับม้านะเวลาแม่งถอยหลังมันจะได้นี่ไง
ได้ใจโล
กูรั่วไอ้เหี้ย
ใจโลใจโลเซเป
คนไหนอะคนไหนเอากัน
ลี
มึงจินตนาการม้าใช้ปืนอ่ะ จะสุดยอดขนาดไหนกันเชียววะ
นี่
มันผ่านยังไงนะ
ไอ้เหี้ยก็เนี่ยแหละตั้งแต่
คือผ่านวิธีผ่านคือแบบเราแค่เราก็ผ่านปกติเหรอ
ไม่
เออ
เออ
ไม่ไม่
ปกติเลย
แค่ไม่ใช่รถไฟ
ไม่มีรถไฟ
เดี๋ยว
เออใครแม่งอยู่
อันนี้ใครเนี่ยพี่เอาคบเพลิงไว้ตรงหน้าเลยอันนี้ใคร
ไม่รู้
ใครถือคบเพลิงอยู่
กูเดินตามหลังตัวถือคบเพลิงอยู่
กูขึ้นอยู่ข้างบนอยู่
อ๋อนี่เคนโดไอเบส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 
กูสีกูมาสีอะไรวะ
ไอเบสไอเบสลังท้ายปะใครลังท้าย
ใครอยู่หน้าสุดใครอยู่หน้าสุด
กูอยู่นี่กูอยู่คนสุดท้ายนี่
กู อยู่หน้าสุดกูอยู่หน้าสุดกูอยู่หน้าสุด
อ๋อโอเคไอปังแม่งสีนิกเกอร์เดียว
เอาเลยโอ้โหไอ้ยี่ออกช่อง YouTube นะโอ้ YouTube นะ
เดี๋ยวมากูตัวสีอะไรมากูตัวสีอะไร
กูเสียอะไร
มันมีขาวดำขาวดำน้ำตาลน้ำตาลอ่ะขาวดำน้ำตาลมีแค่เนี้ยบนสีไปอ่ะเฮ้ยเชี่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 ยเนี่ยใครบอกว่าเออหมาป่าเป็นสุดยอดสิ่งมีชีวิตไอสัตว์โดนม้าลุมโดนม้าลุม
มันก็มีเทาด้วยมีสีเทาสีเทา
ออกไปไม่ลงแม่ลุงแม่ลุงแม่
ลุง
ลุงแม่ลุงเลยเฮ้ยมา โอ้ย เอา
โอ้
โอ้
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ยโอ้ย โอ้ย ถ้ามันมืดขึ้นมา
โอ้ไม่มาปีนบ้านได้
มาผิดมา
ไอ้เหี้ยก็เหี้ยเลยถือพวกไอ้กูมีปืนปังปัง ไอ้เจเนอเรลสโตเหี้ยซอมบี้มันเปลี่ยนรสนิยมมาเด็กมาแทนเลยเหรอ
มีซอมบี้เหรอ
เออว่ะทู
มันแดกได้ทุกอย่างไม่ใช่เหรอวะ
ฟาด ไอ้เหี้ยซอมบี้ไม่ได้
แดกแม่มัน
เออว่ะ
เก่งหรอก
ได้เลย
กูแม่งกินขาด
แดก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 
มึงปืนไอ้มึงหาเนี่ยมึงหาที่มันเป็นไอ้เนี่ยไอ้ที่ลากข้างหลังอ่ะ
เหี้ ย
เฮ้ยไอ้สัตว์กูเก็บศพไปเยอะๆกูจะเป็นสตาร์กไอ้เหี้ยสตาร์กอ่ะไอ้เนี่ยไอ้เอาแกจะปืนสตาร์กในแกนพีชอ่ะ
เออ โอ้ ปี ปีได้ไหม
เออ
เออ
เออที่มันเสกหมากูแม่ง
ใช้ยัง
sorry I'm number
ไปเกาะหลังนี่เอาใส่หลังนี่มึงยืนอยู่นิ่งๆ
เฮ้ยใส่ไม่ได้มันต้องมีไอ้นี่มันต้องมีนี่ก่อนไอ้
จะใส่หลัง
Skibidi Toilet เบอร์ปัญญา
โยนทิ้งเลย
Toilet อ่ะ
ไอ้โคตรมัวเลยเฮีย
กูเจอบ้านโลน
แม่ง เฮ้ยใครก็ได้แม่งสร้าง AI ม้าใส่รองเท้าไนกี้ที่เฮีย
ไอ้อันนี้คืออะไรอ่ะไอ้ตาลาตาอันนั้นตาลาเลียวตาลาเลียวตาลาเลียวนี่คืออะไรอ่ะไอ้เหี้ย
มึง เออ
ฮิฮา
มา
เลี้ยว
ฮิลี
เลียวบานาน่า
ยี่ห้อ
ฮิฮาลิลี
เฮียลี
ใครตัว
ฮิลาลี
บ้านใครวะนี่ใครวะนี่ใครวะ ไปบ้านฟ้า
สีเทากูสีเทากูกระโดดอยู่เนี่ย
แล้วกูสีอะไรอ่ะ
แล้วกูสีอะไรอ่ะ
มึงสีเทาเหมือนกู
สีเทาหมดเลยเฮีย
โอ้ยไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้าบ้านขยะบ้านขยะ
มันฟาโซ
สกิปทีวีอ่ะเฮ้ยมันไม่มีอะไรจะเอาเหรอเลือดไม่
กูสีอะไร มากูสีอะไรกูสีอะไรกูมองไม่เห็นสีตัวเองกูสีอะไร
มึงเลือดไม่รี
ออกมาเลือดไม่รีใช่ไหม
ขาว
โอ
เออมาเลือด้ไม่รีเลยเลือดลดมาลดเลย
โอ้โห กู
มึงใช้ bandage ได้อย่างเดียวถ้าอยากได้เลือดคืน
โดนฟาดไปแล้วอ่ะโอ้ว่า
ฮะ
speedrun ปะ speedrun คลิปแม่งไม่ยืดดิอ่ะ
เอ๊ะเป๊ะเป๊ะ
เหรอ
เราว่าเราต้องเป็นหนึ่งเดียวในใต้ล่าของม้าบอกฆ่าม้าทุกตัวที่ไม่เข้าร่วมอุดมการณ์
ขี่ม้าของม้าอีกทีหนึ่งไอ้เหี้ย
กูแม่งหนึ่งกูแม่งหนึ่งในใต้ล่าเฮีย
แล้ว ออย เฮ้ยไอ้เหี้ย
กูแม่งหนึ่งในใต้ล่าไอสัตว์บียอนม้าอันนี้พันม้าบียอนเฮีย
โอ้โห
เฮ้ยกูเจอของแล้วเปล่าอ่ะ
ม้านี่แม่งแบบ
ขวามือขวามือขวามือลุมไปไหมลุมไปไหม
ทางไหนวะ
โอ้ยโอ้โหไม่ม้าไอพวกนั้นม้าโนยมีมันไม่ยอมใส่หน้ากากเสาหินเว้ย ฮะ ตื่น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 
มึงรอกูด้วยไอ้เหี้ยกูเหมือนไฟไอ้เหี้ย
เอ้ยกูไม่อยากอยู่ใกล้ไฟตอนนี้กูกลายเป็นม้าย่างเอ้ยพวกไม่ได้เก่งไอ้เหี้ยม้ากูหัวใจเยอะกว่าไอ้เหี้ยสติกู
อยากไม่เชื่อเลย ไม่
No.
คือปกติ
โอ้ยคืนปกติคืนตกกะปิตกกะปิ
คือหมา
เกมนี้เขาไม่แยก
วันนี้แหละเว้ยเป็นวันที่มนุษย์หน้าโง่จะได้รู้เว้ย
ไอ้ นี่นี้
ว่าม้าจะครองโลกไอ้เหี้ยตา
ไอเกมกระจอก
สว่าง
ลาเลีย
พันนี้ไม่แยกไอเกมกระจอกพันนี้ไม่แยกคืนเลยเหรอกูไม่เคยเล่นเลยฮะ
จังวะ เฮ้ยกูไม่เห็นม้าสีดำข้างหน้าเลย
แม่งดำทุกตัวมึงคิดอะไรวะ
เฮียอะไรเนี่ย
แม่ง
โอ้โหขยะมันข้างหลัง
อย่างนี้ก่อนปะ
แต่มึงไม่แคมป์หมอมีบัตเลยวะ
มีกูมองไม่เห็นเลยว่ะ
เฮ้ยใครมาเอาไฟมาเปล่าวะ ไฟอยู่ด้านหลัง
ไม่มี
ไม่เป็นไรเลยม้านี่ไม่ใช่ไม่ชิว
คือไอ้เหี้ย
ในวิชาพ่อ
<laughs> มาแต่ไม่ใช่
เฮ้ยเราก่อนเราก่อนกูมีไฟอยู่กูมีไฟอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซอฟเบซอฟเบเฮ้ยกูมีศพอยู่สามเฮ้ยเอาศพนี้
ก็ป้องไม่ใช่
โอ้ยตัวไหนกูตีกูมองไม่เห็นนะเฮ้ย
มานี่จะเทมหมาเนี่ยกูสตาร์
มองไม่เห็น
ผมไม่เห็นไอ้เหี้ย
มึงปรับแสงนี่
โอ้ยไอ้เหี้ยครึ่งหลอดแล้วกูขี้แตกแล้ว
เยี่ยมมาสามตัว
ไอ้เหี้ยแม่งโยนคบเพลิงทิ้งไว้ไอ้สัตว์เอามาไอ้เหี้ย
เฮ้ยแป๊บกูขอ
เหี้ยไฟโอ้ยโอ้ยโอ้ยแค่
ฟิวมีด
เฮ้ยกูมองเห็นแล้วกูมองเห็นแล้วกูมองเห็นแล้ว
เออต้องตามเคนโดตอนนี้ต้องตามเคนโดตอนนี้ต้องเคนโดไป
ตาย มาตาม
โอ้
มีสองอัน
กูมาตามกูมา let's go let's go
คนนึงอ่ะอีกคนนึงอยู่ไหน
ตั้งไว้ตั้งไว้ตั้งไว้
กูเทมหมาอยู่กู
เอา
โอ้ย
เทมหมาอยู่เหี้ยกูสตาร์ไอ้สัตว์
โอ้ยเหี้ย
เหี้ยเลยอะ
ทับ่กูทับกูทับกู
มึงตีกูหน่อย ที่กูจะตายสัตว์
ดี ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูจะตายแล้วมันตีกูอีกครั้งเดียวกูขี้แตกแล้ว
คือบอกเนี่ย เออกูดีเวลากูติงก็ได้
ล้าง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 
เฮ้ยหมาปั๊มใหม่ยืนนิ่งแล้ว
ไอ้สัตว์กูจะตายแล้ว
เฮ้ยหมาปั๊มใหม่ หมาปั๊มใหม่มันยืนนิ่งให้เราแล้วตอนเนี้ย เอ๊ะ
ไม่ไหวละ
มากูได้สมุนกูได้ลูกสมุนตอนใช้อสูรมาสี่ตัวแล้วไอ้เหี้ย
ไม่เอา
หมายความว่าไงกัน
นี่อะไรนี่อะไร
ไอ้แบบโทษทีว่ะเฮ้ยอย่าโยนศพแกล้งงี้สิไอ้สัตว์ของกินนี้อย่าโยนทิ้งโยนขว้างได้ไงไอ้เหี้ย
เดี๋ยวพวกกูอยู่ไหนกันเนี่ยพวกไม่ใช่พวกกูเดินย้อนกลับไปเฮียร้องเลย
โอ้ยเหี้ยมา
เออข้างหลังข้างหลังข้างหลังหมาใครวะ
ไอ้ เนี่ย
โอ้ย
หมาใครวะโดนตุ๋ยตูด
ไอ้เฮีย
โอ้
อยู่
ไอ้เฮียกูจะตายแล้วอ่ะไอ้เฮียอีกนิดเดียวเอง
ย
แม่งดำทุกตัวไอ้กูมองไม่ออก เออ
เฮ้ยเอาเฮ้ย
ไอ้เหี้ยกูมองไม่เห็น โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะตาย
เฮ้ยกูจะกเอา
ไอ้เฮีย
ไอ้เหี้ยหมากูหมากู ไอ้เหี้ยหมากู
ได้กูสอง
ไอ้เหี้ยนี่รักหมากูหมากู
ร้องเลย
ไอ้เหี้ย เอ้าเริ่มมาจากทางไหนอ่ะ
เออว่ะ
อ้าวชิบหายแล้ว
อันนี้
แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจอกูอ่ะหมาเป็นอาวุธที่ใช้แล้วพังด้วยมึงถือหมาไว้ข้างหน้ามึงอ่ะแล้วก็ให้หมามันกัดซอมบี้
ซอมบี้ ย้อนหมดเลยตายหาหมดเลย
ใจแล้วพัง
กู
ตายแล้วไอ้เหี้ย
โอ้คือตายแล้วเริ่มเหนื่อยเริ่มเหนื่อยแล้ว
เอา
เอ้ยกูจะตายเหี้ยจะตายกันหมด
ตายทุกคนเลยเฮีย
ตายแล้ว
ไปสองไม่ดีเลย
ไม่เป็นไรเว้ยไอโบมึงกลายเป็นศพไม่เป็นไรเว้ยไอโบกลายเป็นศพเว้ยมันจะเป็นอาหารให้กับมึงต่อไป
เฮ้ยเอา
กูเลยเข้า
ว่า
เราก็
เฮ้ย
เฮ้ยโจรอยู่ฝั่งขวาเอาโจรเหรอโจร
โอ้โหสวัสดี
โอ๊ยโอ๊ ยปักซ้ายปักซ้าย
ไม่มีซาโดมีซาโด
แล้วกด F ไปเฮีย
แซดโดไม่ไหลควาย
กู
อื
5 2 2 1เฮ้ยอะ
ไปไปไป ชูชู
ทำไม
ชู ชู
Don't you know I
ม
กระโดด
still stand ปั๊บปั๊บกูไปล่าโจรก่อนไอ้สัตว์มึงก็เห็นปะม้าขี่ม้าขาวอ่ะเฮียฮีโร่ม้าขี่ม้าขาว
โอ้ย ตอนนี้มันมันล่ากูไอ้เหี้ย
ม้าเด้ง ม้าเด้งไม่ได้ ม้าเด้งไม่ได้
ฮะ
เป็นม้าแล้วเด้งไม่ได้
หมูเด้ง
มันเด้งได้แต่มันเด้งช้ามากด้วย
เด้ง
วง
กูกดอะไรไม่ได้หัวจมดิน
ไอ้เหี้ย
แม่ง
ซอมบี้ซอมบี้อยู่ซอมบี้อยู่
เบ้ข้างหลังข้างหลัง
เชี่ยเชี่ยเชี่ยไอ้อารมณ์แม่อารมณ์
มึงแพรรี่กู
เอา
อารมณ์
โอ้
โอ้ เอากัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่ะ
รัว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 
กระโดดกระโดดเลย ทำไมอะ
ตาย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 
เดี๋ยวกูจะเอาศพพวกมึงไปยังไงพวกมึงตายกัน
ได้เหรอได้เหรอ ได้เหรอ
ไม่ได้
หมดอ่ะ
กีบิดี้เออกีบิดี้
อ๋อไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
ออกไป
เฮ้ยศพกูเดินได้ศพกูเดินได้
ไอ้แกตายหมดดิ
ศพกูเดินได้ศพกูเดินได้ศพกูเดินได้
ตายหมด ไอ้เนี่ยกลัวศพกูถ้ามึงตายกูเอาศพพวกมึงไปไหนไม่ได้นะเว้ย
เร็ว
เฮ้ยศพกูเดินได้เหี้ยรอก่อนรอก่อน กระดึ๊บไปอยู่กระดึ๊บไปอยู่กด spacebar
โน่โน่เต็มเลยข้างหลังมึงอ่ะ
กี่คนแล้วตายสองคนแล้วเหรอ
แต่ว่าฝั่งขวาฝั่งขวามึงเห็นมาปะ
ไอ้เหี้ยตากล้อ้งมันตายคนสองเลยสัตว์
โอ ย
ตายสามคนแล้วสอง
มันเนี่ย
เฮ้ยกูกำลังไปอยู่กูกำลังไปอยู่กูมาช่วยแล้วกูมา
คนเนี่ย
โอ้ยตายหมดแล้วกูจะเอาศพพวกมึงไปชุบยังไงดี
เออกระดึ๊บไป
กูไปยังไงเอ้ยกูเดินอยู่กูเดินอยู่เฮ้ยใครมาจับกูวะไอ้เหี้ย ใครมาจับกูวะกูกระโดดไม่ได้เลยอ่ะ กูเอ้าไอ้เหี้ยมันจับกูบังกู
จับกันไปด้วยจับกันไปด้วย
เฮ้ยกู
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อ๋อกูไปว่ากู
ออกกัน
เฮ้ย เฮ้ยมึงปล่อยกูดิ เอ้ามึง
กัน
เฮ้ย
จับ
เฮ้ย
จับ
ยังไงกูก็ต้องถือเนี่ยเก็บ
เฮ้ยเดี๋ยวกูมี saddle นี่หว่า
ถือแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวกูนั่งตัวเองเหรอ What the fuck
ไปกันไปกันไปกันไป go go go
ไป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 
เฮ้ย
กระดึ๊บไปกระดึ๊บไปกูช่วยอยู่กูช่วยอยู่
เฮ้ยขี่ไอ้จับไอ้เบ๊จ่อยปังไว้ไอ้เบ๊จ่อยปัง
ขยับ ขยับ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 ไปขยับไปขยับไปขยับไป
ทว่า
โอ้ยติดติดไอ้เหี้ยติดติดติด
ปังไว้จับไปปังจับไปปังจับไปปัง
ขยับไปทางขยับไปทางขวาหน่อยขยับไปทางขวาหน่อยขยับไปทางขวาหน่อย
ปังไว้จับไปปังไว้
เออจะไปปักเกียอะไรเอากูจับไม่ได้
ขยับไปทางขวาหน่อย
โอ้ยมันตีได้
จับไปปังไว้จับไปปังไว้จับไปปัง
มึงขยับถอยหลังมึงขยับถอยหลังหน่อยขยับถอยหลัง
ไม่ได้ ไม่ได้คิดว่าแบบไม่คิดว่า
เอาหลังไม่ได้มันได้แค่ข้างหน้าว่ะ
จับได้จับได้จับจับกูจับกู
เฮ้ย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 นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
จับกูเออ
ไป
นั่นแหละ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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้วกูเออนั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละไปไปไป
เฮ้ยขอรูทก่อนไอ้อะทำสิ่งที่พวกมึงทำไม่ได้อะ
ไอ้เหี้ย
ไปดิมาขยับไปเออ
เราติดพวกมึงฟังกันไหมวะเดี๋ยว
ช่วยกูด้วย
หมุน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 
แล้วกูจะถือยังไงกูจะถือยังไงให้ครบทุกคนอ่ะ
มึงถือล่าเอาใช่ปะ
มันต้องให้ถือกันเองอ่ะถือต่อกันให้หมดอ่ะ
เรียบร้อยแล้วมัน ไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยกระดึบกูกระดึบอยู่เฮ้ยกูกระดึบไปอยู่กูกำลังไปอยู่กูไปอยู่
เอากันเอากัน
ถือยังไงอะ
แต่เจนลูกอ่ะ
กูไปอยู่กูไปอยู่กูไปอยู่
เอากัน
<laughs> ตามกูมาตามกูมาตามกูมา
นี่
กูจับหน่อย
เฮ้ย เฮ้ย
ขอสัมผัสหน่อย
เฮ้ย เฮ้ยกูเด็ดขาดเหรอ
กูไปดีกว่า
เอ
เฮ้ยไปกระดึบไปกระดึบ
อ
เฮ้ย
ไป
เลย
กรึบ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 สิเฮ้ย
เนี่ยมึงต้องจับทุกคนต้องช่วยกันจับอ่ะกูต้องจับได้แค่คนเดียวแล้วที่เหลือต้องจับกันให้หมดอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
กูไปเองได้เว้ย
กูจับไอ้ออกัสอ่ะกูจับไอ้ออกัสอ่ะออกัสจับไอ้ออกัสจับไอ้ปังออกัสจับไอ้ปังไอ้ปังจับคน
กูไม่จะ
จับไม่ได้อะจับไม่ได้อะ
อื่น ไปจับก่อนจับกันจับก่อนจับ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 ก่อนเอ้ยไอ้ปังจับออกัสกันไอ้ปังจับออกัสกัน
มันมึงเล็งอยู่จับแล้วกูจับแล้วกู
กูจับเบส
ไม่ได้เลย
จับแล้วกูจับแล้ว
จับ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 ใช่ปังจับใช่ปังไอ้ออกัสไอ้ออกัสมึงจับคนอื่นได้ปะจับคนอื่นได้ปะ
จับได้ยังวะ
กูจับใครกูจับปังไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เอามืดแล้ว
โอ
อื้ ม โอ้เรียบร้อยคือ
คืออะไรวะ
อ๋อเฮ้ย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 ไปกันเอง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 
ปกติ
Let's go let's go let's go
เครียดไม่ได้เลย
ไอ้กูมองไม่เห็นใครเลยอ่ะไอ้กูมองไม่เห็น
เออนั่นแหละนั่นแหละ ไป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 
เดี๋ยวกูรอเช้าก่อนไอ้สัตว์เดี๋ยวกูพาไปทีเดียวให้หมด
จับกันเองมาจับกันเอง
ไปไปไปหา
ว่าใครจับกูวะ
ว่าจะ
กูทำเครียดไม่ได้เลย
คนไหนเป็นมือคนไหนเป็นใครอะกูไม่รู้อะ
ไปไปไป
กู เองอยู่กูจับใครไม่ได้
ใครจับกูวะใครจับกู
จับกู
ตัวน้ำตาลอ่ะตัวน้ำตาลอ่ะใช่ปะวะ
ปล่อยก่อนปล่อยก่อนไปก่อนไปก่อนไปก่อนเอคนไอเนี่ยไอจับไอตัวนี้จับไอเบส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 
ไปก่อน เบ็ดตัวไหน
แล้วจับไอตัว
กรึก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 
ไอ้ตัวที่แม่งนั่งอ่านตัวเองอ่ะ
จับเบสจับเบสจับเบส
ไอ้ ทาง
จับไอเบสก็จับไอเบสจับไอเบส
กูจับไม่ได้วะ
ไอ้ตัวลูกกลมๆมา
กูเอากูจะเอ
จับไอเบส
นั่นแหละไหนวะ
า
จับกู
อ๋อ
จับกูจับกู
อ๋อ
เอ้
จับกู
ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
จับกู
ได้แล้วได้แล้ว
เออ
ไม่ต้อง
จับกู
ให้ไอเคนโดอ่ะจับไอเบสไว้แล้วให้ไอปังอ่ะจับไอเคนจับเอ้ยจับจับไอเบสอีกทีเว้ยไม่ดิมันจับซ้อนจับไม่ได้อ่ะ
ไอ้นาวาเอากำมันบังอยู่
จับซ้อนกันไม่ได้
มันจับกันไม่ได้แต่มันจับต่อได้เป็นโซ่อะเหมือนเฮ้ยนี่จับมันนี่จับมันเนี่ย
อ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปจับปังปังให้รอแป๊บนึง
จับผม
รอแป๊บนึง
เออให้เอากระจับกูแล้วก็ธันวาจับเอากันเว้ย
ให้ ปังจับมึง ให้ปังจับมึง
อ่ะปังปังกูกดปังปังไม่ได้วะ
ให้ปังจับกัน
กูจับใครวะสีขาว
กู
เฮ้ยเรียบร้อยไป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  ไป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 
ยกยกสีเท้ายกสีเท้า
เฮ้ย เฮีย
เออมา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 
ไม่ เครียดเลย
เฮ้ยถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายไว้
ใครกูกดอัดปะวะ ร้องเลยนะไม่อัดอ่ะกูร้องนะ
เดี๋ยว
ไม่ทุกอย่างมันเป็นเรื่องของเวทมนต์ในน้อง
กูไม่ เลย
เรากดหมุนน่ะ แล้วคนรู้ ไม่
โอ้ไอ้เหี้ย
โอ้ โอ้
ตกเลยตกเลย
ทำไม
กูจับ
ทำไม
ดูกูจับดู
เอาเหี้ยกู
โอ้ย
ไอ้ก็จ่ายปังก็จ่ายปังก็จ่ายปัง
กูกดไม่ได้อ่ะมันไปซ้อนกันเยอะเกินอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ทำไม
มัน
ยังอ่ะหาไม่เจอมันกดไม่ได้
ไอ้ตัวน้ำตาลชื่อ
เออนี่ได้แล้วไป
มีแต่เขาเลย
ไป
เจอเฮียนี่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 เฮียใจโล
ดูหลังไอ้กู
ใจโล
ดูหลังดูหลังเราดูหลังดูหลังใกล้แล้ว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 พวกเรารอไว้รอไว้ใกล้แล้ว กู
เฮ้ยไม่
ไม่เจอ
เอา
ผ่าน
โอ้
นี่นี่นี่
เจอ
มั่วเลย
กูแม่งไม่มีอาวุธเลย
กลัวอะไรวะ
เหี้ยแล้ว
กูก็ไม่มี
กูคนเดียว
ไม่มีใครมีเลย
กลัวอะไรเฮียพวกกูแม่งเน้นวิ่งไอ้เฮียวิ่งเลย
ตัวตัว
มึงจะวางนี่บ้านเนี่ย
แต่มึงก็ รู้มัน
เดี๋ยวถ้ามันตายกันอีกรอบนี่พวกกูมันแน่เลย
ขอเจลาสโต มีอาน่ะมีอาน่ะธันวามีอาน่ะ
กูเนี่ย
เออมีไอ้ มันขี่ต่อกันได้นะเว้ย
เฮีย
เอาขี่ต่อกันได้อะให้ธันวาเดินอ่ะธันวาแม่งแบกอ่ะ
เออไอ้เหี้ยเอาแล้วกูมึงดูกูเนี่ยไอ้เหี้ยใส่
ใส่ใส่ใส่
กูเป็นยังไงวะมึง
ดีดูนี่
กูใส่ กูใส่อยู่ไหมเนี่ย
อ่ะมันกูใส่มั่งกูใส่มั่งมีมันมีคนนึงไม่ต้องใส่อ่ะมีคนนึงไม่ต้องใส่อ่ะ
เฮ้ยกูขี่ใครอยู่อ่ะเฮ้ย
เอ้า
อะใครขี่กู
นี่ไงนี่ไงนี่ไงไอ้
อยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่อยู่นี่
กูเอง
เอ้ยกูขี่ใครอ่ะ
กูขี่กูดิกูใส่อาอยู่ไหม
นี่ขี่ตายขี่ตายขี่ตายขี่ต่อเอ้ยไอ้คนไม่มีอานขึ้นไปขี่เอ้ยขี่กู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 
เล็งไม่ได้เล็งไม่ได้เล็งไม่ได้
เฮ้ย
เฮ้ยขี่กูดิขี่กู
เสียยังไม่ขี่ไม่ขี่อ่ะ
คือ ไม่ลำดับอ่ะ อันนี้ไอ้สีเทามันขึ้นมาก่อนดิสีเอาสีเทามันขึ้นมาก่อนดิ
ขี่กูขี่กูขี่กูจะให้กูหน่อยว่ากูไปซื้อปืนกัน
เอา
สีเทาธันวาต้องให้ธันวาเดินอ่ะธันวาเดินแล้วธันวาจะกำลัง
โอ้ยมาแอบแอบแอบ
เอาเหี้ยแอบเอาเข้าบ้าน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 
เขามาแล้ว
ดูว่า
แอบแอบมือ
นี่ใช้เพื่อนด้วย
แม่งไข่แม่งโคตรจะไข่หนึ่งฟองวางอยู่บนโต๊ะแตกทั้งโต๊ะ
เออ
ไหนเอาคน
เฮ้ยฟ้าผ่าเฮ้ย
เฮ้ยฟ้าผ่าเหี้ย
ขี่กูขี่กูขี่ก่อนเริ่มขี่ก่อนเออนี่
เอา
เออ
ตัวนี้กูตัวนี้เอากูตัวมุมห้องเออ
เอา เออไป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 
เออ
เออ
ขึ้นไปขึ้นไปเรื่อยๆกระโดดดิกระโดดขึ้นไป
มั่ว มึงโคตรมั่วเลย
ออกออกออก
ขี่กูขี่กูขี่กูตัวนี้ขึ้นไปเฮ้ยไม่คนไม่มีอันก็ไม่เอาคนไม่มีอันอยู่บนสุด
เออได้
เฮ้ย
นี่ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เดี๋ยวเราคุณมาคือ
ไปไป let's go let's go
เฮ้ย
ไปเลย
let's go
ไปเลยไปเลย
ฟ้าผ่าแล้วฟ้าผ่าลงหัวมึงตายหายกันหมดนะ
อ้าว อ้าวไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย มันบังอ่ะมันตัวไม่หันเลยอ่ะ
หนักเกินหนักเกิน
เออมึงของมึงตัวบั๊กไม่หันเว้ยของกูแม่งไม่เห็นใครอยู่ข้างบนเลยกูเห็นพวกมึงอยู่ในโรงนั่นอยู่เลยอ่ะ
เออ
อุ้ยกูเดินโคตรช้าลงเลยเหี้ยเดินช้าเหี้ยเลยอ่ะ
เออลงไหมลงไหม
ลงไปลงไปลงไปจากหัวกูลงไปจากหัวกูไอ้เหี้ยแตกแตกแตกแล้ว
เออ แล้วไอ้
<laughs> พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันเว้ย
ใครขี่กูวะ
กูคิดว่าข้าวเหนียวเฮียอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันละประตูกู ไอ้เหี้ยแม่งผีเกาะหัวไอ้เหี้ยอย่ามาใกล้กูไอ้สัส
อยู่กับหัว
ไอ้เหี้ยกูจะรู้อ่ะ
โอ้โด
เก็บประเด็นกันเฮ้ย
กูปืนเป็นของกู
ปล่อยกูไปดิ
เชื่อแล้วกูไม่มี shovel กูไม่มี shovel ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
ไม่ขี่
ลงไปลงลงไปเอาลงมาแล้ว
ปืน ไม่มีปืนอีก
อย่าขี่กูอย่าขี่กู
ไม่มีปืน ไม่มีปืนกูตาย
อ้าว
ไม่มีปืนนี่อ่ะมีแต่กระสุน
กูไม่มีโชเวลอ่ะ
อ้าว
นี่อ่ะ
ว่า
โอ้
โอ้โห
ลงก่อนเลย
โอ้ ยเหี้ยโอ้ย
โอ้ นี่มันเดินชนกันอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลงลงกันหมด
แม่งเหี้ยมาขี้กันนะสัส
ไอ้ มันยิงเอาไปเลยสัตว์
กูปิดเลยไอ้เหี้ยผลบาเลียไอ้สัตว์ผลบาเลียไอ้เหี้ย ระวังนะผลบาเลีย
เอาได้ลูก
เฮ้ยเรียกพวก
เฮ้ยเจอเทล่าเจอเทล่า
เฮ้ยนี่อาวุธกูไอ้เหี้ยผลบาเลียไอ้สัตว์อ๋อใครมันขึ้นคู่ตัวกูเนี่ย
จะเป็น
กู โอ้
ใครมาดูอะไรวะ
ชิด
ใครไม่ดูอะไรวะ
ดูเหี้ยอะไรอ่ะ
เยล่าเยล่า
เฮ้ยผลบาเลียออกมาเอ้ยผลบาเลียกูมาได้ไอ้สัตว์
มันไม่ใช่ที่แบบมัน
เรีย
นี่ไม่มีใครสู้กูได้แล้วตึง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 
ขี่ ขี่ม้า แท้ไอ้เหี้ย นี่กูเป็นม้าขี่ม้าของแท้แล้วพวกมึงลอง
บอก เฮ้ยชอบเลยมันเป็นแม่เป็นหมาเลยอะ
แล้วใครมันอยู่ในดิสชื่อยูวะกูลืมละ
เฮ้ย
ไอโอชินมั้ง
ไม่รู้
ยู
กูก็เป็นม้า
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ขี่ม้าเหมือนกันว่ะเอาไกด์มึงดูข้างหลังดิ
ชินก็มีโมจิเว้ยนี่มันไม่มี
นี่ใครอ่ะ
ข้างหลังกูหน่อยไอ้เหี้ยมึงเจอผลบาเลียกูไอ้สัตว์
อ๋อ อ๋อ
โอ้นี่ม้า
ใครวะ ไอ้ปั๊บ
เก็บไอ้ดีคอยเหี้ย ดีคอยสัตว์
เดี๋ยวเก็บได้ด้วย
เฮ้ยใครกับกูเฮ้ยกับกูเฮ้ย
ขี่
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมันจะหัวกูไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขี่ขี่ขี่ ขี่
อี
ขี่ขี่ขี่มันขี่ได้ไหมวะ
คิวคิวก็ได้ปะไม่ได้ว่ะ
กู
โอ้ยเหี้ย
อะไร
กูไม่มีตังค์อ่ะ
โอ้ยไอ้สัตว์โอ้มันต่อยตูดกูมันต่อยตูดกู
เอาดิ งานเสือ
ดู
ที่ไหนกรุงเทพเหรอ
โอ้
เอาดิ
ยไกกูกูวิ่งกูวิ่งกูวิ่งกูไม่มีอาวุธอะไรทั้งสิ้นเลย
มากับใครบ้างแม่พ่อ
ฮะ
เยี่ยม
กูไม่มีอาวุธด้วยช่วยกูด้วย
อันนี้ใครวะกูลืมละอันนี้ใครวะตัวเทา
มึงใช้ตัวเทา ฮ่า impostor ส่งปืนมา
บาเลียบาเลียโนมิอ่ะบาเลียบาเลียบาเลียโนมิ อ้าว เฮ้ย
ไอ้เนี่ยกูว่า สายก่อนคอนเทนต์เลยกูเหี้ย
เฮ้ยพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน
จอด
ขึ้นได้ขึ้นได้วะขึ้นได้วะ
โอ้
เอ้ย
อ้าอ้า เพ
ก็
หนึ่งคนพยายามแบกอะที่เหลือแม่งถ่วงอะ
ไอ้เหี้ยเป็นแม่งม้าขี่ม้าจริงๆเลยเนี่ย
เฮ้ยอย่าบังกูดิ
กูโคตร
หลังเหี้ย เรายืนหลังกูทำเหี้ย ไอ้เหี้ยกูตายเลยไอ้เหี้ยเนี่ยเมื่อกี้กู
ทรยศทรยศ
มีกรอบ สัตว์
โอ้ชิบหายอะ
เราขี่ม้าจริงเนี่ยขี่ม้าจริงเราขี่ม้าจริงไอ้สัตว์
บัตรมูนี่ไอ้
เฮ้ยช่วย
โอ้มันยิงกูโอ้มันเลื้อนกูมันเลื้อนกูไอ้เหี้ยมันเลื้อนกู
เออ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เอ้าไอ้เหี้ยเฮ้ยมึงระวังนะเว้ยถ้าเพื่อนเผลอยิงม้ามึงตอน
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
มันขี่ม้าอื่นอยู่มึงตายเลยนะเว้ยถ้าเพื่อนเผลอยิงม้ามึงอะ
กูไม่มีอาวุธ
ไอ้เหี้ยมัน
อุ้ย
กูก็ไม่มี
เลื้อนกู
วน
กูตัวเปล่าเว้ย
วนม้ามันวิ่งหนีรอบทุกตัว
ไอ้เหี้ยวิ่งหนีเลยวิ่งหนีเลยไอ้เหี้ยอย่าโลกไอ้เหี้ยอย่าโลกวิ่งหนีก่อน
ซอยตีนซอยตีนตุ่ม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 
เจอสตอร์มีอะไรบ้าง
ใครวะใครวะ
อา
ใครวะใครวะตัวขาวตัวขาวใคร
เออกูถือ
พวกมึงกูตายแล้วกูตายแล้ว
กูก็ถือกูก็ถือกูก็ถือ
แล้ว
เออโอเค
มากูกับมึงหนีอ่ะกูกับมึงหนีอ่ะกูไม่โลกเฮ้ย
เออได้ได้เออคนนี้ มา กู กู
เหี้ยกูตายแน่เลยกูตายอ้า ตาย
นี่ลูกกระโดด
ไหน
กูติดลบเลยอ่ะแม่มึงดูเลือดกูดิ
โอ้ยกูจะตายกูจะตายกูจะตายกูจะ
มาฟิวชั่น
มันดูเลือดไม่ได้มันดู
ตายเฮ้ย
ฟิวชั่นฟิวชั่นฟิวชั่น
เลือดไม่ได้อย่าวิ่งวนวิ่งไม่โดน
กูชันไม่ได้กูชันแล้วแพ้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันยิงเพื่อน
เหี้ย
ฟิวชั่นฟิวชั่น
ได้เหรอ
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
อะไรอะไรอะไรอิงกู
จับกูแล้ว
กูจะตายแล้วกระโดดถ้ากูตายมึงแบกศพกู
จับกูแล้ว
เอา
นะ
ต้องเก็บเลือดวิ่งอยู่ตัวเองด้วย
ไม่กูตายก่อนเรื่อง
โอ้ย
มึงดูเลือดกูดิ
เอ้าทำไมกูอยู่ตัวเองไม่ได้อะ
เหี้ย
มันได้ละ
ไอ้เหี้ยเราไม่มีอาวุธกระโดดกระโดดเราไม่มีอาวุธกระโดดเราไม่มีอาวุธ
ไอ้เหี้ย กูนี่
ไอ้เหี้ย
อะไรนะกูมีแต่ได้กูมีแต่เนี่ย
เฮ้ย
ฟ้าจะแดกหัวมึงเฮ้อ
เก็บ
กูเป็นตัว
กระโดดกระโดดเก็บไว้เก็บไว้ขายเก็บไว้ขายกระโดด
ไปไปไป
ไอ้พวกพีซันเจิ้นฟ้าจะแดกหัวพวกมึง
ไอ้เหี้ยฟ้าผ่ากูตาย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกระโดดซอมบี้เหี้ยอะไรวิ่งเร็วจังอ้าว
ไอ้พวกพีซันเจิ้นฟ้า
โอ
จะกินหัวมึงไอ้เหี้ยฟ้าจะกินหัวมึง
้
กระโดด
ไม่โอ้
มีชีวิตรอดไปให้ได้นะกระโดด
รอบอีกไอ้สัตว์มา
โอ้
มันพายเหรอมันพายเหรอโอ้ย
ย
I hope you die in the fire
โอ้ โอ้
โอ้โอ้กระโดด
Hope you get caught in the fire Hope you get shot and expire
กระโดด โอ้
โอ้
แต่โอ้โหมึงไม่ไปไกลจังอะ
โอ้
กูไม่โลภไปเดียวกูแม่งวิ่งหนีอย่างเดียวเลย
กูไม่จะไปแล้วกูรู้กูตายแน่เลยอ่ะ
เนี่ยก่อนชุบกูขอสักทีเถอะ
ฟ้าไอ้เหี้ย
ไม่น่าตุยตูดเลย กูแบ่งสินทรัพย์แล้วเว้ย มรดกตกทอดเว้ยกูมีลูกแล้วช่างแม่งเว้ยกูขอตั้งแต้งมึงเป็นลูกน้อย
What the fuck
ไม่ใช่เมียน้อยอ่ะนี่ลูกน้อย
มึงคิดยังไงกับไอ้เหี้ยมึงคิดยังไงไอ้เหี้ยนี่มีสอง
ไอ้เหี้ย
part วะ
แม่งเอากูมาแต่แม่งไม่เอา
เนี่ย
bandage มา
เอาละมึงเอาพวกนี้ไปอ่ะเนี่ยศพโจ
กลัวมาแล้วไอ้ควาย
เออ
รอ่ะศพโจร
อ๋อกูเกิดแล้วเหรอเมื่อกี้
กูดีเออ
เลือดเอ็กอย่างมันอะ
ทองไหมเอาทอง เอากันเอาทองไปเอากันโอ๊ยทองหัวกูเนี่ยเอากันมึงเอาพวกนี้ไปเนี่ยทองกับศพโจรอ่ะไปตั้งต้นเว้ย
กูไม่มีอะไรอ่ะขอหน่อยดี
ก็เอาทองไปกูโยนไปละ
เฮ้ยบาเรียโนมิไอ้เหี้ย
โยนไปไหนวะ
ของกูของครู
ไอ้เหี้ยของกูกูขอมากูไม่มีตังค์เลยกู0 บาทขอร้องกูขอร้อง
บาเรียโนมิ
ไอ้เหี้ยนี่
บาเรียโนมิ
กูขอร้อง
โมผลบาเรียผลบาเรียไอ้เหี้ย
กูขอหน่อยใครก็ได้
ไอ้กูแหละกระสุน
ไปแล้ว
เหี้ย
13 เมตรไอ้สัตว์เดี๋ยวเจอหมาก็ต้องรอยิงหมา
มึงเจอผลบาเรียกูไอสัตว์ผลบาเรี
เดี๋ยวกูได้เหี้ย
มึงเคยเห็นคนเปิดโปรเดทเร็วปะ
ยเก็บหมด
กูกลัวดีคอยเว้ยเหี้ย
เกมแม่งเกมกระจอกพันนี้มึงยังเล่นโปรอยู่วะ
เอ้ยพยายามได้เลยอ่ะ
หลบโป้
มันมีคนมันได้คาร์ดม้า skin ยูนิคอร์นอ่ะคือต้องแบบได้คาร์ดม้าสองรอบอ่ะได้ตอนเล่นในนี่แล้วอ่ะได้ตอนเล่นแบบ April Fool ทันรอบนึงอ่ะ ไม่ใช่ดิได้แค่เล่น
ไอ้
April Fool ทันอ่ะมึงจะได้ skin ยูนิคอร์นเลยเว้ยแล้วแม่งบอกอ่ะอ๋อชิวๆครับเปิดโปรเล่น15 นาทีก็ผ่านละ
โย
ไก่ตันม้ายูนิคอร์น
ทันมายูนิคอร์นเฮีย มึงคิดได้ยังไงวะแม่ง
ก็นี่ไงในร้านอ่ะในร้านขึ้นต้นด้วยตัว L ลงท้ายด้วยตัว X อ่ะแบบไก่ตันดาบคู่เผ่าเทียตันอะไรเงี้ย
โอ้ยอีกแล้ว โอ้
ไก่ตันผลตื่น หมัด
อะไร
หมัดก๊อต
ไก่ตัน4862เหรอ
ไก่ตันผลตื้นแบบ
ไก่ตัน
Phoenix token
ไก่ตันผลตื่นเงิน
โอ้ลิชิต
โอ้
โอ้เฮ้ย
ครับ
คืนแล้ว
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวมึงดูกูมึงดูกูมาเรียโนมิจะปกป้องกูเอง
เคโกโก้ตามตูดตามตูด
เดี๋ยวเอากัน เวลามันถือของมันเดินทะลุด้วย
ฮะ
มันถือของอยู่ซอมบี้เดินทะลุด้วย
อยู่ใน
โหยัดแม่งมาเรียมึงไร้ประโยชน์แบบมึงแม่งโง่สุดในชีวิตที่กูเจอมาละ
เดี๋ยวผมเจอบาเรียของจริงอ่ะแตกได้อ่ะเคนโดแม่งเสกมา
มา
เราต้องวิ่งละเราต้องจำใจต้องวิ่งละ
แม่ง ฟ้าผ่าแม่งดำทุกตัวไอ้เหี้ย
เนี่ยกูเจอแต่เนี่ย
แม่ง
โอ้โอ้อะไรสอยด่ากูไอ้เหี้ยอะไรสอยด่ากู
เอากัน YouTube เล่น TikTok YouTube
โอ้ย
ช็อตกูเจอแต่เนี่ยเอเนี่ยมีขู่ VS ไอเนี่ยไอตัวแดงอ่ะ
ไอ้กูเจอทางสว่างแล้ว
เฮ้ยกูด้วย โอ้ยสอยดากมาเฮียแม่งสเปคชอบมาโอ้ยมึงกี่ตัวเนี่ยเฮ้ยบาเรี
เฮ้ย
ยโนมิ
ไม่คิดว่ามึงเป็นแมมโบเปล่า
เฮ้ยหยุดอ้า